การสร้างบิลกรณีพรบเกินปี กรณีที่ลูกค้าต้องการซื้อพรบแบบเกินปี พนักงานจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงวันที่คุ้มครองพรบซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูสร้างบิล ทำการคลิกเมนูสร้างบิลค่ะ ระบบจะแสดงหน้าประเมินค่าบริการ ในส่วนนี้เราทำการกรอกข้อมูลรถของลูกค้าได้เลยค่ะ จากนั้นทำการเลือกบริการที่ลูกค้าต้องการได้เลย หลังเมนูพรบจะมีปุ่มรูปปฏิทินอยู่ ทำการคลิกปุ่มรูปปฏิทินค่ะ จากนั้นทำการแก้ไขวันคุ้มครองพรบวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดค่ะ ตัวอย่างจะเลือกระยะเวลาคุ้มครองวันที่สิ้นสุดถึงปี หกเก้า หากเป็นวิริยะประกันภัยทำการคลิกปุ่มวิริยะประกันภัยค่ะ ระบบจะคำนวณค่าเบี้ยให้อัตโนมัติ เมื่อทำรายการแล้วเบี้ยพรบไม่ตรง สามารถคลิกปุ่มไอคอนรูปเครื่องหมายลบและเครื่องหมายบวกเพื่อเปลี่ยนแปลงเบี้ยพรบได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มหรือลดวันเพื่อคำนวณเบี้ย ระบบจะคำนวณค่าเบี้ยให้อัตโนมัติ ถัดมาด้านขวามือจะมีช่องให้กรอกทะเบียนรถค่ะ ทำการกรอกหมายเลขก่อน จากนั้นกรอกหมวดตัวอักษร เสร็จแล้วทำการกรอกข้อมูลของลูกค้าให้ครบค่ะที่ช่องสีแดง ช่องตัวแทนกรณีที่ลูกค้า walk in เราจะเลือกเป็นลูกค้าหน้าร้าน จากนั้นคลิกปุ่มสร้างสีแดงด้านล่างได้เลย ระบบจะแสดงรูปแบบการชำระเงิน สาม แบบ คือจ่ายเต็ม แบ่งจ่าย และค้างจ่าย เราทำการคลิกเลือกรูปแบบการชำระเงินค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มชำระเงินสีแดงด้านล่างเพื่อบันทึกการชำระเงินค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ